ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีครับ ผมนิวเอ็มไทยแลนด์นะครับ วันนี้จะมาออกกำลังกาย Body Combat ท่าอะไร เชิญพบกับครูตาได้เลยครับ
วันนี้เป็นการออกกำลังกายในรูปแบบของ Body Combat ในท่า Knee Step Step นะครับ เพื่อ Work out กล้ามเนื้อช่วงสะโพกและต้นขาให้แข็งแรงและกระชับขึ้นนะครับ set up ท่าโดยการยืนเท้าเท่ากันครับ จากนั้นยกมือตั้งการ์ดไว้เริ่มจากเข่าขวานะครับ ตีเข่าขวาหนึ่งครั้ง ย่ำเท้าสามครั้งหนึ่ง สอง สาม ตีเข่าซ้าย ย่ำเท้าหนึ่ง สอง สาม ตีเข่าขวา ไปเรื่อยๆ
ครับและเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมควรจะเว้นระยะห่างของการออกกำลังกายกับการนอนพักสี่ถึงหกชั่วโมงนะครับเนื่องจากร่างกายนั้นยังมีความตื่นจากฮอร์โมนที่หลั่งออกมาขณะออกกำลังกายนะครับและเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมควรหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ทานนะครับเนื่องจากเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายครับครับท่านผู้ชมสามารถแนะนำกีฬาที่ท่านสนใจได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับและสำหรับการออกกำลังกายท่าต่อไปจะเป็นท่าอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันด้วยนะครับสวัสดีครับ